สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอ่ะ <laughs> กูกดอัดมันเข้าเกมเลยโอ้ยยังไม่บอกชื่อเกมเลยเดี๋ยวผมก็คงอ่านตรงชื่อคลิปเอานะฮะผมก็คงไม่ทราบว่ามันเป็นเกมอะไรนะฮะ ผม <laughs> ผมก็เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็งงเลยฮะว่ามันคืออะไร มาถึงตอนแรกผมก็ผมที่ผมรู้ก็คือมันอยู่เมืองหิมะเนี่ยฮะตาม ตามนั้นเลยแล้วก็มีคลื่นน้ำนะผมโอ้โหคลื่นน้ำไม่อย่างสวยฮะ มีหนังสือให้อ่านด้วยนะครับผม I don't remember ฉันไม่สามารถที่อยากฉันไม่ฉันจำความจำสั้นนะฮะ อืมเขาก็ อยู่มาที่นี่มาหลายปีแล้วนะฮะก็ไม่อยากจะแปลแล้วว่ะ <laughs> เก็บเก็บอะไรไป กินก่อนล่วงหน้าฮะ <laughs> แล้วรู้ด้วยว่าต้องกินก็มันขึ้นไอเนี่ยหลอดอาหารนะครับ โอเค แล้วเราก็เริ่มไปนะโอ้โห เอามีไฟด้วย มีการเช็คเปิดกล่องด้วยโอเค เหมือนจะเราจะต้องเอาเหล้าไปนะฮะเหล้านี่สามารถช่วยให้คนเรานี่สามารถ แบบคือยังไงอ่ะคือหน้าหนาวเวลากินเหล้าคนเหล้ามันคนเหล้า <laughs> คนกินเหล้านี่มันจะอบอุ่นนะฮะกินเหล้าแล้วมันจะอุ่นร่างกายมันจะอุ่นๆนะฮะมันเป็นเครื่องเยียวยาสำหรับคนที่กินไอ้พวกนี้นะฮะ แต่สำหรับผมแล้วผมไม่กินนะผมก็เรื่อยๆของผมอุ้ย <laughs> อะไรวะน่ะ ทำไมมีเอ่อคนแก่อยู่แถวนี้ด้วยอ่ะโอ้โหมีมึนมีมึน โอ้โห สภาพภูมิอากาศนะฮะ <laughs> เฮ้ยบ้านใครมันจะมาอยู่ตรงนี้วะไอ้บ้า เฮ้ย แล้วดูแม่งขึ้นน้ำแม่งโอ้โหแล้วบ้านมันอยู่อย่างนี้เหรอวะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยครัชเฮ้ยแม่งเริ่มจะหนาวแล้วเข้าบ้านก่อนเร็ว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  เข้าก่อนเลยนะฮะโอ้โห แดกก่อนเลยฮะจังหวะนี้แล้วนี่อะไรเนี่ย เชือกนี่หว่านี่หว่านี่หว่าโอ้โหยโอ้โหยโอ้ย โอ้ยขนลุกเลยค่ะ กูเก็บเหล้าใหญ่เลย แล้วนี่อะไร ทุกๆคืนฉันจะฝัน เห็นเอ่อดีปิดคืออะไรฮะ <laughs> เออนะครับผมก็ต้องขออภัยที่แปลไม่ค่อยได้นะฮะไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ เอาแปลลูกๆเลยก็คือฉันรู้สึกชอบกับความมืดนะฮะ เขารู้สึกชอบกับความมืด แล้วก็ข้างล่างผมก็ต้องยอมแล้ว <laughs> แปลไม่ถูก เขารู้สึกอะไรกับความมืดวะ แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย ไอชิบหาย โอเคอุ้ยไปใต้ดิน <laughs> ไปอ๋อ ขุดใต้ดินแล้วเพื่อมาโผล่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันหนาวเกินเลยแบบมาแล้วเนี่ยที่นอนแม่งจัดซะสูงเชียว <laughs> มึงจะนอนงั้นเลย ไม่ใช่หรอก โอเคครับแล้วก็ผิงไฟไปก่อนนะฮะโอ้ ทำไมมันโดดแต่มันมันโดดได้บางครั้งนะฮะสงสัยต้องออกไปนอกห้องแล้วโอ้โหย อ่ะ <laughs> ตีนะอือหือ ออกมาแล้วฮะตอนนี้เราก็ต้องทำเวลานะฮะ โอเค เกมนี้รู้สึกผมโหลดมาจากเกมอินดี้เกมเกมเกมจูดนะฮะ ไม่รู้ว่ามันชื่อนั้นได้ไงโอเคโครงกระดูกมีอะไรให้เก็บวะ กุญแจปะ โอเคอุ้ยเจอวะโอ้ยโอ้ยปล่อยเมาส์เลยค่ะ <laughs> กูปล่อยเมาส์เลยค่ะ <laughs> กูปล่อยเมาส์เลยเมื่อกี้ ผมมือนี่ผมนี่แบบมันชักเลยแบบ ต้องยอมจริงๆ แต่เกมนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแนว horror หรือแนวอะไรฮะอยู่ๆก็เป็น puzzle อยู่ๆก็เป็นโอ้ <laughs> อยู่ๆก็เป็น horror ผมผมเริ่มไม่เข้าใจกับเกมนี้แล้วฮะ ผมผมละเชื่อเว็บเขาจริงๆเลยว่ามันเป็นชื่อเกมอินดี้นะฮะอินดี้จริงๆอยู่ๆก็โผล่อยู่ๆก็หายนะฮะ แล้วนี่มันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย <laughs> อ่านก่อนนะฮะ เขาตายในไอ้นี้เหรออ๋ออุ๊ย แล้วอะไรเนี่ย to be continue to be continue continue ครับแล้วไงต่อ อ๋อมันเป็นภาคต่อไปเลยครับให้ติดตามต่อไปนะฮะสำหรับเกมนี้อ๋อโอเคฮะโอ้โหก็ได้เวลาลาเกมนี้สักทีนะฮะนี่ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นซีรีส์ป่ะครับมันเป็นแบบเนื้อเรื่องให้ติดตามต่อไปนะฮะก็เหมือนเป็นเกมซีรีส์ก็เดี๋ยวไว้ถ้ามันอัปเดตมาอีกทีเดี๋ยวผม cast ให้ดูนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เล็กๆข้างด้านล่างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และก็แชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะว่ามีผมอยู่ในช่องนี้นะผมชื่อ Angel ซี จี ชื่อเล่นชื่อเจมส์นะฮะผมไม่รู้ว่าแนะนำตัวทำไมทั้งที่ก็คุณก็รู้จักผมอยู่แล้วนะฮะสำหรับคุณอยากจะให้ผมทำอะไรผมคุณก็เม้นมาในใต้คลิปนี้นะฮะหรือไม่ชอบอะไรผิดตรงไหนก็อย่าลืมไปเม้นด้านล่างด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม